สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของสิ่งมีชีวิตนะคะ อ่าสิ่งมีชีวิตประกอบไปด้วยคน นะคะ คน พืช และสัตว์นะคะ อ่าเดี๋ยวคุณครูจะให้พวกเรานะคะลองฟังเพลงนะคะ เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตกันก่อนเลยนะคะ นักเรียนสามารถร้องตามได้เลยนะคะ
ต้องกินอาหาร ออกลูกออกหลานออกผล ก็มี เจริญเติบโต หายใจ ได้ดี ตามประเภทนี้ คนสัตว์ สิ่งมีชีวิตต้องกินอาหาร ออกลูกออกหลานออกผล ก็มี เจริญเติบโต หายใจ ได้ดี ตามประเภทนี้ คนสัตว์
โอเคค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เดี๋ยวเรามาดู ต่อไปเลยนะคะ อ่ะคราวนี้นะคะ หลังจากที่เราฟังเพลงเสร็จแล้วนะคะ เรามาดูกันเลยนะ สิ่งมีชีวิตประกอบไปด้วยอะไรคะ สิ่งมีชีวิต มีอะไรบ้างคะ ก็จะมี สิ่งมีชีวิตที่เป็นคนนะคะ สิ่งมีชีวิตที่เป็น พืช และสิ่งมีชีวิตที่เป็นสัตว์นั่นเองค่ะเรามาดูกันเลยนะคะว่าสิ่งมีชีวิต เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ อ่าสิ่งมีชีวิตหายใจได้นะคะเหมือนคนเรา ก็สามารถหายใจได้นะคะ สุนัขก็สามารถหายใจได้นะคะ ต้องการน้ำต้องการอาหาร สามารถขับถ่ายได้ เจริญเติบโตได้นะคะและสามารถเคลื่อนไหวด้วยตนเองได้นะคะ อ่าโอเคค่ะ คราวนี้นะคะนักเรียนมาดูภาพนี้พร้อมกับคุณครูเลยนะคะ นะคะ ภาพนี้นะคะ อ่านักเรียนดูภาพแล้วบอกคุณครูว่าสิ่งใดบ้างเป็นสิ่งมีชีวิตนะคะที่อยู่ในภาพเรามาดูพร้อมกันเลยนะคะ อ่าสิ่งแรกที่มองเห็นคืออะไรคะเนี่ยนักเรียน กวางแน่ๆเลยนะคะ กวางถูกต้องนะคะอะไรอีกเต่า อ้าวมีปลาด้วยปลา นะคะ นกนะคะนกใช่ไหม อ่านกใช่นะคะนกนกกำลังกินปลาอยู่เลยนะคะแสดงว่านกก็เป็นสิ่งมีชีวิตนะคะ อ่าต้นไม้นะคะต้นหญ้า นะคะต้นไม้ต้นหญ้าต้องการน้ำเช่นเดียวกันนะคะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็อยากจะให้พวกเรานะคะ ทบทวนนะคะในเรื่องของสิ่งมีชีวิต ลองสำรวจดูนะคะว่าสิ่งมีชีวิตที่อยู่ท้องถิ่นของเรานะที่อยู่ที่อาศัยของเราเนี่ยนะคะมีอะไรบ้าง นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ